ส่วนท่านแม่นะครับดวงพรเนี่ยทราบว่าเป็นจำเลยสองคดีเลยนะครับแล้วก็เป็นสถาบันเดียวกันด้วยนะครับมีความรู้สึกอย่างไรครับตอนนี้ที่เราได้รับหมายศาลแล้วเรารู้สึกกังวลไหมแล้วก็เหตุการณ์อย่างเงี้ยเราทราบเรื่องมาก่อนไหมกว่าจะมาถึงขั้นศาลเนี่ยครับ
ก็ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องมาก่อนจู่ๆก็มาได้รับหมายศาล
อืม ครับ
อ่าก็ไม่
อืม ครับก็ตอนนี้สิ่งสำคัญเนี่ยตอนนี้ได้ยื่นคำร้องเพื่อขอความเป็นธรรมและขอความเมตตาให้กับหน่วยงานนะครับที่เป็นเจ้าหนี้นะครับของจำเลยทั้งสองท่านนี้ได้คลี่คลายความทุกข์นะครับเพราะว่าเป็นประชาชนที่หาเช้ากินค่ำแล้วก็โกอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เจ็ดสิบสี่
ครับผมครับแล้วมีงานทำไหมครับตอนนี้
ไม่มี
อ่าครับผมครับก็เดี๋ยวอย่างไรนะครับเรื่องนี้นะครับผมก็จะไปเรียนหน่วยงานนะครับนำหนังสือนะครับความต้องการของสองท่านเนี่ยไปเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้สินเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนเดิมนะครับก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่